สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมารีวิวชุดที่เหลือของทางเครือ Major Cineplex นะครับของชุด Batman v Superman ชุดแรกนะครับก็คือชุด Batman v Superman Hero Icon Set นะครับชุดนี้นะครับก็จะราคา 300 บาทนะครับก็จะมีป๊อปคอร์นขนาด 85 ออนซ์ 1ถังนะครับผมแล้วก็กระติกน้ำนะครับเป็นรูปลายโลโก้ Batman v Superman เลยขนาด 32 ออนซ์อีก 1 ใบนะครับผมอีกชุดหนึงก็คือชุด Batman v Superman Collectible Hero Set นะครับชุดนี้ก็จะแถมเป็นตัวตุ๊กตาเล็กๆนะครับเป็นโมเดลเล็กๆของ Batman แล้วก็ Superman ชุดนี้ก็ราคาชุดละ 350 บาทนะครับผมเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มที่โปสการ์ดกันก่อนดีกว่าครับ อันนี้โปสการ์ดนะครับก็คือต้องไปทานสเต็กนะครับผมที่ร้านซานตาเฟ่สเต็กชุด Hero Set นะครับผม แล้วเราก็จะได้โปสการ์ดนะครับผมชุด Batman v Superman นะครับผม 1 ชุดนะครับ ชุดหนึ่งก็จะประกอบไปด้วยโปสการ์ด 4 ใบนะครับ นี่นะครับโปสการ์ดหมด 4 ใบ รูปแรกนะครับก็เป็นแบทแมนกับซูเปอร์แมนแล้วก็เป็นรูปของ Wonder Woman นะครับผม แล้วก็เป็นรูปแบทแมน แล้วก็รูปซูเปอร์แมนนะครับผมทั้งหมด 4 ใบ และนี่นะครับผมก็คือโปสการ์ดทั้ง 4 แบบนะครับผมของซานตาเฟ่สเต็กนะครับผมก็ไปทานกันได้ เราไปดูชุดป๊อปคอร์นกันดีกว่าครับ เริ่มจากถังกันก่อนนะครับผมถังขนาด 85 ออนซ์สีดำนะครับก็จะเหมือนกับถังของชุด Topper Set นะครับที่จะมีลายด้านหนึ่งเป็นซูเปอร์แมน แล้วก็ลายด้านหนึ่งเป็นแบทแมนนะครับผมถังก็มีลายเหมือนกันทั้งสองแบบนะครับผมเราไปดูที่กระติกกันดีกว่าครับ กระติกนะครับผม อันนี้คือกระติกของชุด Batman v Superman Hero Icon Set นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์โลโก้รูป Batman v Superman เลย ตรงนี้ก็เป็นลาย Superman นะครับผม แล้วตรงนี้ก็เขียนว่า Batman v Superman นะครับ Dawn of Justice ซึ่งตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบปั๊มนูนนะครับผม ไม่ได้สกรีนลงไป นี่คือด้านหน้านะครับผม ข้างบนก็จะเป็นฝานะครับ เปิดออกมาเพื่อใส่น้ำอัดลมได้ นี่ก็เป็นที่เสียบหลอด นี่คือด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์โลโก้ Batman v Superman ข้างล่างเขียน Major Cineplex Exclusive Collection นะครับ ด้านล่างนะครับผม ขนาดก็มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับผม จุน้ำได้ทั้งหมด 32 ออนซ์ ชุดนี้ก็น่าเก็บสะสมนะครับ สวยดี เป็นลายโลโก้เลย เราไปดูอีกชุดหนึ่งกันต่อดีกว่าครับ แล้วก็มาถึงชุดที่ 2 ของเรานะครับผมก็คือชุด Batman v Superman Collectible Hero Set นะครับ ก็จะมีประกอบไปด้วยนะครับผมป๊อปคอร์นขนาด 85 ออนซ์ 1 กล่องนะครับผมแล้วก็น้ำอัดลมขนาด 44 ออนซ์ 1 แก้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าสมมติว่าสั่งชุด Batman นะครับผมก็จะได้แก้วลาย Batman แล้วก็โมเดลของ Batman ถ้าเกิดสั่งชุดของ Superman นะครับผมก็จะได้แก้วลาย Superman แล้วก็โมเดลเป็นตัว Superman นะครับผมเรามาดูที่กล่องป๊อปคอร์นกันดีกว่าครับ กล่องป๊อปคอร์นนะครับผมไม่ว่าจะสั่งชุดแบทแมนหรือซูเปอร์แมนนะครับผมก็จะกล่องเหมือนกันคือกล่องด้านหนึ่งนะครับจะเป็นลายแบทแมน กล่องด้านหนึ่งก็จะเป็นซูเปอร์แมนนะครับผม อันนี้ก็กล่องใหม่เลยนะครับ ยังไม่ใส่ป๊อปคอร์น ก็จะเป็นกล่องสีขาวนะครับ ด้านข้างนะครับผม ก็จะเป็นโลโก้ของเครือ Major Cineplex อีกด้านหนึ่งก็เป็นช่องทางการจัดจำหน่ายตั๋วนะครับผม เป็นท่าซูเปอร์แมนกำลังเหาะอยู่ นี่เป็นท่าแบทแมนกำลังกระโจนเข้ามานะครับ กล่องก็น่าเก็บสะสมดีนะครับผมสวยดี แล้วก็สั่งชุดแบทแมนนะครับแก้วก็จะเป็นลายแบทแมนซึ่งก็จะเหมือนกับแก้วของชุด topper set นะครับซึ่งก็จะมีลายด้านหน้านะครับผมเป็นลายแบทแมน โลโก้แบทแมน ก็คือแก้วเดียวกันกับชุด topper set นะครับผมแต่ว่าฝาไม่ได้ไว้สำหรับใส่ topper แล้วก็จะเป็นฝาปิดธรรมดา นี่นะครับผมก็คือถ้าสั่งชุด Collectible Hero Set นะครับตัวแบทแมนนะครับผมก็จะได้หุ่น1ตัวนะครับโมเดล1ตัวเล็กๆด้านหน้านะครับผมก็มีลายโลโก้ Batman v Superman ด้านข้างเป็นลายของแบทแมนนะครับผม ข้างหลังนะครับผมก็มีคำเตือนนะครับสำหรับ เด็กอายุ 8 ปีขึ้นไป ตรงนี้ก็มีเขียนนะครับว่า1 แบทแมน 2 ซูเปอร์แมน 3 Wonder Woman ซึ่งทางเครือ Major Cineplex นะครับก็นำเข้ามาแค่ตัวซูเปอร์แมนกับแบทแมนนะครับไม่ได้นำเข้าตัว Wonder Woman มาด้วยน่าเสียดายนะครับไม่งั้นก็จะเป็น 3 เสาหลักของ DC อีกด้านหนึ่งก็เป็นลายซูเปอร์แมนนะครับผม เรามาดูข้างในกันดีกว่าครับ นี่ครับผมได้ตัดออกมาแล้วครับ ถุงข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม นี่นะครับ ตัวแบทแมนก็จะมีเขียนว่า Major Cineplex Exclusive Collection เหมือนเดิมนะครับนี่เป็นโลโก้ของ Major ตรงนี้ก็เป็นตาโลโก้ Batman v Superman ก็มีลายทั้งสองด้านเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นพลาสติกหุ้มไว้ ก็สามารถดึงออกมาได้นะครับผม ก็จะเป็นตรงนี้ แล้วก็แบทแมนนะครับก็แกะออกมาได้ ตัวก็จะเป็นยางๆนะครับ ข้างหลังก็มีเขียน DC Made in China นะครับ เป็นแบทแมนยืนกางแขนอยู่ น่ารักดีเลยนะครับผม ก็สามารถนำมาเสียบกับด้านเท้านะครับผมตรงเท้าก็จะมีเป็นรูนะครับผมไว้เสียบกับ แท่นตรงนี้ได้นะครับผมว่านำมาเสียบ และนี่ก็คือตัวแบทแมนนะครับ เรามาดูซูเปอร์แมนกันต่อดีกว่าครับ แก้วนะครับ ก็จะเหมือนของชุดท็อปเซตเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าได้สั่งซื้อชุดของซูเปอร์แมนนะครับ ก็จะได้แก้วลายซูเปอร์แมน นี่นะครับผมซูเปอร์แมนนะครับ ข้างหน้าด้านหน้าด้านหลังก็จะเหมือนถุงของตัวแบทแมนนะครับ แต่ข้างในก็ใส่เป็นตัวซูเปอร์แมนแทน แล้วมาแกะกันดีกว่าครับ นี่นะครับผมตัดถุงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผมตัวซูเปอร์แมนนะครับผม รอบๆก็จะเหมือนกันนะครับว่าจะมีโลโก้ ข้างล่างเขียน Major Cineplex Exclusive Collection นี่ก็ดึงออกจากด้านหลังนะครับผมดึงออกมาดังนี้เลย นี่ครับตัวซูเปอร์แมน ก็มีตัวขนาดไม่ใหญ่มากนะครับผมตัวเดียวเอง ซูเปอร์แมนก็ถอดยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีพลาสติก ติดอยู่ที่หัวของซูเปอร์แมน ก็ต้องค่อยๆดึงออกมานะครับผม นี่นะครับตัวซูเปอร์แมน ด้านหลังก็มีสัญลักษณ์ซูเปอร์แมนด้วย หัวซูเปอร์แมนด้านหลังนะครับเขียน DC Made in China น่ารักดีนะครับผม แล้วก็นำไปเสียบกับแท่นที่เอาไว้เสียบตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าสมมติว่ามีหลายๆตัวนะครับ ก็สามารถต่อกันไปเป็นชั้นๆได้ ก็จะเสียบเข้าไปเป็นชั้นๆ อย่างนี้เลย ถ้ามีด้านข้างนะครับผมก็มาประกบด้านข้างไว้ นะครับผม แล้วก็ต้องบนมาเสียบ เป็นกำแพงเลย สวยงามเลย แต่ว่าอันนี้ก็มีแค่2ตัวนะครับผม เสียดายที่ไม่มีวันเดอร์แมนอีกตัวหนึ่ง และนี่ก็คือ2เซตที่เหลือนะครับผมของทางเครือ Major Cineplex ก็คือตัว Batman v Superman นะครับผม Hero Icon Set แล้วก็ Collectible Hero Set นะครับผมทั้ง2ชุด ใครชอบชุดไหนนะครับผมก็รีบไปหาซื้อจับจองกันได้นะครับผมก่อนที่จะหมดไป ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับผมรบกวน Subscribe เพื่อชมรีวิวคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผม ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ